เห็นบอกนอนกอดแม่ทุกวันเลยฮะ
ครับนอนกับแม่ทุกวันนะต้องชดเชยให้ท่านนะครับ
ทุกคืน สุดยอด
เพราะว่าเขาก็อายุมากแล้วแล้วก็ที่ผ่านมาก็ คอยมาเยี่ยมคอยมาถามข่าวข่าวตลอดเวลาครับแล้วเขาก็คงจะเฝ้ารอวันเวลา
อืม
วันนี้มานานมากแล้วครับ ต้องชดเชยให้ท่านครับ
อืม โอเค
ครับ
16 ปีที่แล้ว ผมได้ถามคุณแพทนะฮะว่าหนึ่งวันในชีวิตของคุณแพทในนั้น มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกับหนึ่งวันของแพทในวันนี้แต่ข้างใน16 ปีที่แล้ว ตอบว่ายังไงเชิญชมครับ
อยู่ในนี้แพทต้องทำอะไรบ้างฮะ
ทุกคนจะต้องตื่น6โมงเช้า
อืม
6โมงเช้าเตรียมตัวรอเปิดขัง นะครับผมก็มา1
อืม
2 3ไล่ไปก็ดูว่าโอเคตรงเปิดขายเสร็จลงไปนะครับตอนเช้าต้องมาเซ็น book ก่อนเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับ book bank book bank คือเหมือน ที่นี่เนี่ยจะห้ามใช้เงินสด ทุกอย่างจะต้องให้ญาติหรือคนข้างนอกเนี่ยฝากเงินเข้าบัญชีในชื่อของแต่ละคนแล้วแต่ละคนเนี่ยจะต้องการซื้อของอะไรก็ใช้เขียนกระดาษ เบิกเอาแล้วทุกเช้าที่ลงไปเนี่ยเราก็มาดูว่าแต่ละวันเนี่ย ที่เราเบิกเหลือเงินเท่าไหร่
ไม่
ครับแล้วก็ไปออกกำลังกายผมก็จะใส่รองเท้าผ้าใบนะครับวิ่งตาม
อืม
สนามกีฬาตรงนี้ก็ที่ก็ไม่เยอะครับก็วิ่งวนไปวนมาอยู่ตรงนี้
อืม
แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีเป็นที่ออกกำลังกายเหมือนเป็น fitness center เล็กๆใช่ครับก็ออกให้ออกกำลังกาย
ก็มีให้ออกกำลังกาย พอสมควรเลยทีเดียว
ครับเนื่องจากเป็นคุกยาเสพติดและการออกกำลังกายผมว่าช่วยได้มากในการที่จะให้คนลืมเรื่องยาเรื่องความเครียด แล้วเวลาออกกำลังกายเสร็จ
อืม
จะได้สดชื่นด้วยแล้วก็วันทั้งวันก็จะปลอดโปร่ง
ทุกวันนี้หนึ่งวันแพททำอะไรครับ
ชีวิตของผมตอนนี้เนี่ยมันมีหลายส่วนที่จะต้องแบ่ง part ในการไปจัดการหลายอย่างฮะ อย่างหนึ่งคือเรื่องของการปรับตัวแล้วก็การใช้ชีวิต ให้อยู่ในสังคมทั่วๆไปได้ของคนทั่วไปที่เขาจะต้องปรับเช่นอะไรฮะผมจะต้อง พอออกมาใหม่ๆผมต้องไปทำบัตรประชาชนไปดูเรื่องทะเบียนบ้านแล้วก็ไปทำเกี่ยวกับเรื่องเปิดบัญชีอะไรทุกอย่างที่เราควรที่ต้องมี
เดี๋ยวขออนุญาตถามเป็นความรู้อยู่ในนั้นบัตรประชาชนเขาไม่ต่อให้เหรอ
ครับ ไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นคือขาดไปแล้วเหมือนเป็นคนที่ไม่ได้มีตัวตนอยู่ในทะเบียนบ้านแล้ว
อ๋อเหรออ๋อโอเค
ครับครับครับ แล้วก็เรื่องของงานเดินสายสัมภาษณ์ต่างๆที่เข้ามาด้วยครับก็ต้องแบ่งวันไป แต่คร่าวๆส่วนใหญ่ถ้าวันไหนมีงานเช้าตื่นมาก็กวาดใบไม้บ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีหลานชายคนหนึ่งให้สอน ดนตรีสอนกีตาร์หลานชายครับอาจจะมีเดินสายตามบ้านญาติๆไปทานข้าวมั่งไปพบปะมั่งครับเพราะว่าญาติเยอะมากครับ
อืม ฝันของแพทตอนนี้จากวันนี้เดินไปข้างหน้า
ครับ
ฝันไว้ว่าอย่างไง
คือ ผมมองเรื่องชีวิตของผมก็เป็นค่อนข้างหลายมิตินะครับ มิติส่วนหนึ่งก็คือว่าเราอยากจะชดเชยให้กับครอบครัว อีกส่วนหนึ่งก็คือผมอาจจะมีส่วนในการทำร้ายสังคม เมื่อก่อนนี้นะครับ ผมก็อยากจะชดเชยให้กับสังคมโดย นำเรื่องราวของตัวผมเองเนี่ยนะครับ ที่ผ่านมาทั้งดีและไม่ดีเนี่ยมาถ่ายทอด ในการที่ผมเดินสายออกรายการเนี่ยผมไม่ได้อยากจะดังนะครับ เพราะว่า ชีวิตที่ผ่านมาผมไม่ได้ยึดติดอะไรสิ่งพวกนี้นานแล้ว แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นช่องทางหนึ่งในการสื่อสารแล้วก็ประชาสัมพันธ์ ให้น้องๆเยาวชนหรือใครก็ตามที่จะกระทำผิดเนี่ย ให้เลิกซะ ให้เห็นผลถึงการกระทำที่ มันไม่คุ้มค่าเลยนะครับ ถ้าจะไปเสี่ยงหรือทำสิ่งผิดกฎหมาย อันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจอยากจะช่วยให้สังคมดีขึ้น แล้วก็เรื่องงานของผม ผมอยากจะกลับมาทำเพลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ก็มี plan เรื่องของการกลับมาทำ วงดนตรีของวง Power Pat กันอีกครั้งหนึ่ง เริ่มมีการพูดคุยไปได้ระดับหนึ่งแล้ว
สุดยอด
ครับ
อืม
ก็จะมีการ reunion กันในสมาชิกดั้งเดิมเลย
อืม
เป็นภาพอีกหนึ่งภาพความฝันที่ผมเฝ้ารอมานานมาก ในการที่จะได้ กลับมาเล่นดนตรีกับเพื่อนเหมือนเดิม
คดี ที่เกี่ยวเนื่องกับยาเสพติดหรือว่าผู้ที่เกี่ยวพันกับยาเสพติดพอออกมาจากเรือนจำ ก็มักจะกลับเข้าไปสู่วังวนเดิมๆแล้วก็กลับเข้าไปใหม่
ครับ
เราเห็นอาจจะไม่ใช่ทุกคนนะฮะแต่เราเห็นเยอะที่เป็นอย่างนี้
ครับ
แพทย์รู้สึกยังไงกับเรื่องราวแบบนี้
ผมเชื่อว่า ถ้า คนได้เข้าไปสัมผัส ชีวิตด้านในจริงๆแล้วอ่ะผมว่า เกิน 80% เข็ดแน่นอน แล้วยิ่งถ้าเคยได้รับโทษสูงมาหลัก10 ปีเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะ เข็ดขยาด เรือนจำหรือคุกเนี่ยแน่นอนจะไม่กระทำผิดซ้ำแน่